สุขภาพกับสปสช.กันบ้างนะคะ การออกไปเยี่ยมตามบ้านผู้ป่วย กับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนั้นเป็นเรื่องเดียวกันได้ด้วยนะคะ ติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ท่ามกลางสภาพเนินเขาสวนยางพารา นี่ดูเหมือนการปั่นจักรยานออกกำลังกายธรรมดา หากแต่เป็นการรวมพลังปั่นจากกลุ่มบำเพ็ญประโยชน์ ร่วมไปกับทีมหมอครอบครัว เพื่อเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียง เป็นการสานประโยชน์สุขภาพ
เครือข่ายบริการสุขภาพของอำเภอเวียงสะยังเป็นตัวอย่างที่ดีในด้านการออกกำลังกายให้ประชาชนนะคะ ด้วยการขี่จักรยานไปเยี่ยมบ้านโดยทีมหมอครอบครัวค่ะ
จากแรกมีผู้ขอร่วมปั่นไปบ้านผู้ป่วยกับทีมหมอครอบครัวแค่ไม่กี่คัน แต่จากประโยชน์ได้ออกกำลังกายทำให้มีผู้เข้าร่วมนับร้อย
ตรงนี้เนี่ยหลายคนโดยเฉพาะผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยถือโอกาสที่จะมา ให้ความรู้ให้คำแนะนำแล้วก็ร่วม ปฏิสัมพันธ์กับกับ กับชาวบ้านทั้งหมด และเราก็มองเห็นแล้วว่าปรากฏว่ากระแสของการออกกำลังกายมากขึ้น
พื้นที่ของเนินเขาเข้าถึงบ้านผู้ป่วยยาก วันนี้ทีมจักรยานนำหมอครอบครัวไปบ้านผู้ป่วยเส้นโลหิตสมอง และผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ต้องทำกายภาพบำบัด อสมและชาวบ้านเข้าร่วมดูแลด้วย หวังครอบคลุมพื้นที่ทั้งเจ็ดจังหวัดภาคใต้
ส่วนในพื้นที่ ท้องถิ่นเนี่ยเขาจะรู้พื้นที่ครับว่ามีใครกี่คนติดบ้านติดเตียงต้องดูแลเขาไม่ต้องทิ้งกันนะมันเป็นพี่ญาติเป็นพี่น้องไม่ต้องทิ้งกันมาเนี่ยสปสชเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับให้ความเรื่องนี้ปีก่อนๆมาเนี่ยงบรวมกับงบอื่นแต่พอปีมาปีห้างบมาห้าเก้าปั๊บเนี่ยสปสชของบจากรัฐบาลครับตั้งเป็นอีกบรรทัดหนึ่งเลย
สปสช องค์กรท้องถิ่นและกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกันเป็นแม่น้ำสามสาย จัดสรรงบประมาณดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง และผู้สูงอายุในปี ห้าเก้า งบประมาณทั้งประเทศรวม หกร้อย ล้านบาท นอกจากคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้ป่วย ยังเพิ่มการตระหนักรับรู้ร่วมกัน เพิ่มความสามัคคีของคนในท้องถิ่น นฤมลอมรปาน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน